วันนี้ค่ะได้เริ่มเนาะกับการเปิดคลินิก
ครับ
อีกหนึ่งธุรกิจอุ้ยนี่คือรวมเลยนะมีชื่อชื่อเสียง
partner หุ้นส่วน โอ้โหขอบพระคุณครับ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ด้วยเหรอ
อ่ะพูดถึงธุรกิจในวันนี้หน่อย
ด้วย
น้องฟังเลย
พูดถึงธุรกิจในวันนี้ค่ะ ก็ชื่อ ONE Surgery and Aesthetic Clinic ค่ะ ก็จะเป็นคลินิกที่นำนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของคนไข้ค่ะ พวกเราตั้งใจกันมาก ๆ เลยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งหัตถการความงามหรือว่า part ศัลยกรรมนะคะ ที่เรามีเทคโนโลยีร่วมมือกับทางเกาหลีด้วยเกาหลีใต้ค่ะ ทาง Keosan ซึ่งเป็นแบบ Fit Me Center ที่แรกเลยก็ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาปรึกษาแพทย์ แล้วก็ลองใช้เครื่อง ทรี ดี สแกนของเรานะคะ เพื่อดูว่าเฮ้ยผลลัพธ์หลังทำเป็นยังไงค่ะ ก่อนการตัดสินใจผ่าตัด เพราะว่าฟังเชื่อว่าใบหน้าของทุกคนนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนหวงแหน และทุกคนก็อยากจะเห็นผลลัพธ์ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างค่ะ ก็คิดว่าเทคโนโลยีนี้น่าจะมาตอบโจทย์ตรงนี้เป็น pain point ที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆก็เลยอยากหยิบมาใช้กับวันค่ะ
ครับ
เป็นไงฮะกับการพูดคุยกว่าจะลงตัวกัน ได้ ยากไหม
ใช้เวลาเป็น
เรื่องนี้ยากมากเลยครับ
ยากมาก
ปีนะเป็นปี
พี่ว่าเกินปีครับประมาณปีครึ่งครับก็ก็ก็
ใช่ใช่
ปรับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆครับตั้งแต่เริ่มการวางแผนจริงๆแล้วเราจะไม่ตอนตอนแรกเราไม่ได้เปิดที่นี่
อืม
จริงๆเราจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของการทำห้องห้องผ่าตัดให้ได้ตามมาตรฐานของกระทรวงอะนะครับก็เลยจะมีความจำเป็นต้องย้ายแล้วก็หาพื้นที่ใหม่แล้วก็ก็มาลงตัวที่นี่ครับซึ่งเป็นที่ที่พวกเราทุกคนคิดว่า
อืม อืม
ลงตัวมากๆแล้วก็ชอบมากๆครับ
อืม
จุดเด่นค่ะของคลินิกเราเลยที่แบบแฟนๆมาแล้วแบบต้องรู้เลยว่าเออที่นี่แหละมันเลิศที่สุด
คือคืออย่างหนึ่งที่ที่นอกเหนือจากที่น้องฟางพูดมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการให้ทุกๆคน ที่มาใช้บริการได้รับรู้คือ service ของเรา เราตั้งใจเต็มที่มากตั้งแต่เดินเข้ามาภายในคลินิกจนทำเสร็จเรียบร้อยการบริการต่างๆเนี่ยเป็น วี ไอ พี Service Level เลยบอกเลยว่าได้รับการดูแลอย่างดีมากๆทีมงานทุกๆคนของเราเนี่ยมีการซ้อมมาเลยนะว่าถ้าคนไข้หรือว่าผู้ใช้บริการทุกๆคนเนี่ยเข้ามาเราจะดูแลเขายังไงเพื่อให้เขามีความสุขแล้วก็ตอบโจทย์ในปัจเจกบุคคลของแต่ละคนได้มากที่สุด
อ๋อ นึกว่าจะตอบว่าจุดเด่นคือมิว
ผมก็จะมายืนเดินเดินยิ้มยิ้มอยู่แถวนี้
<laughs> จุดเด่นคือผมครับ
อ่าใช่
แหละ แวะเวียนกันมาได้เลย
เออ อย่างอย่างแต่ละคนคือต้องศึกษาในแต่ละเรื่องนานมากแค่ไหน
นานมาก ประมาณยี่สิบปีได้
จริงๆจริงๆพูดถึงเรื่องความถนัดของพวกเราทั้งห้าคนอ่ะจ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 ะแตกต่างกัน
ใช่
อืม
แล้วก็เราก็ดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมาใช้ as a teamwork อะครับมันก็เลยออกมาได้แบบที่เราเห็นวันนี้แล้วก็พวกเราก็ภาคภูมิใจมากๆจริงๆ
อืม
ใช
ครับไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ด้านการดีไซน์เรื่องของ
่
communication สื่อสารมวลชนอะไรพวกเนี้ยเราเราช่วยกันแล้วก็เราเอ่อ ทุ่มเททุ่มใจเนาะ
ใช่
จริงๆทำทำกันหนักจริง
แล้วก็จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้กันต่อเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีต่างๆ มันก็มีทุกวันเลย พวกเราก็ต้องแบบคุยกันอัปเดตกันทุกวันเลยค่ะ
ใช่
ว่าแบบมีอะไรน่าสนใจอันนี้นะ ปรับเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ
มีแบ่งหน้าที่การทำงานยังไงบ้างคะแต่ละคน
อ่า
อ๋อ
มี
เออนี่นี่เป็นเชฟ
แล้วบทเป็นเชฟประจำคลินิก ไม่ใช่จริงๆก็ก็หน้าที่หลักคือผมอาจจะดูเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการปฏิบัติงานเนาะเรื่องความรู้ทางการแพทย์ แล้วก็เอ่อ service พยาบาลอะไรต่างๆผมก็จะเป็นคนควบคุมดูแลทั้งหมด แล้วก็วันนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังนั่งอ่านวิจัยตลอดว่าแบบเอ้ยตอนนี้มันมีอะไรออกมาใหม่บ้าง เพื่อที่จะได้รู้ว่าเอ้ยนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีเทคโนโลยีใหม่ ๆ ในต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็ดูว่ามันได้ผลจริงไหมตอบโจทย์กับคนเอเชียหรือคนไทยไหมแล้วก็พอเราเล็งเห็นแล้วว่าอันเนี้ยดีกับคนไทยมากๆเนี่ยเราก็บินไปดูจริงก่อนอย่างที่อย่างเคียวซานเนี่ยก็คุยกับฟางว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจแล้วก็แต่เอาให้มั่นใจเราต้องบินไปดูเพราะฉะนั้นเราก็บินไปดูทุกครั้งอย่างที่เกาหลีใต้เราก็บินไปดูด้วยตัวเองเลยว่าเขาปริ้นยังไงเขาซีลถุงยังไงนวัตกรรมเขาเป็นยังไง พอเรามั่นใจว่ามันดีจริง ๆ แล้วเนี่ยเราค่อยนำเข้ามาที่คลินิกของเราเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของผลลัพธ์ที่ออกมากับคนที่มาใช้บริการทุกคนครับ
เขาถามว่าทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่อะไรตอบซะยาวเอองงเหมือนกัน
อันนี้เรา
เออ
ใช่ไหมได้แล้วได้แล้ว
เอาเจอถูก
แล้วพวกเราเราทำอะไร
เราทำอะไร
ทำอะไร อย่างของฟังก็จริงๆดูภาพรวมการตลาดค่ะ แต่ว่าจริงๆก็มีคำแนะนำจากพี่ๆเลยท่านเพราะจริงๆอันนี้ก็ใหม่มากกับการทำธุรกิจสำหรับฟังค่ะ
ผมผมเป็นคนชอบใช้เงิน ก็ของผมหลักๆก็เรื่องการสื่อสารนะครับเรื่อง branding เรื่องการที่เราจะนำเสนอยังไง เพื่อให้กลุ่มลูกค้าของเราที่เข้ามาใช้บริการได้รับ vision อย่างที่เราต้องการมากที่สุด อย่างการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นอันหนึ่งหน้าที่สำคัญของผมเหมือนกันที่เราต้องการให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยได้บรรยากาศที่ดี ได้ความน่าเชื่อถือ ได้ความ smooth ที่มันเกิดขึ้นตลอดการทำงานนี้ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะ happy กลับไป
ครับของตุลก็จะเป็นส่วน customer experience ครับ ก็คือเหมือนรับผิดชอบตัวอ่าเขาเรียกอะไรอะตัว hardscape ทั้งหมด แล้วก็อันนี้ทำงานร่วมกับพี่เบิร์ดด้วยตั้งแต่ขั้นตอนการดู regulation อาคารเรื่องการก่อสร้าง รวมถึงการแบบตกแต่งรวมบรรยากาศทุกอย่าง แล้วก็จริงๆเอ่อมันมันรวมไปถึง service ที่พี่มิวพูดว่าเราต้องการยกระดับคลินิกเนี่ยให้มันพรีเมียม ดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ของลูกค้าที่เขาเข้ามาเนี่ยเราจะต้องทำให้ touch เนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็สบายใจแล้วก็เข้ามาเรารู้สึกว่าเออเราสามารถกลับมาที่นี่ได้ในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแค่คือแค่รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเวลาเวลาเวลาตุลอะเวลาสัมภาษณ์อะเหมือนเขาจะชอบแต่งคำขึ้นมาใหม่แล้วดูเซอร์ไพรส์ดีเซอร์ไพรส์ดีมัน
แล้วทุกคนก็จะมองหน้ากันเฮ้ยคำใหญ่อะ
เมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีคำว่า sanctuary มาจากไหนไม่
Sanctuary อยู่ดี
คุยคำนี้กันมาก่อนเลย
ไม่ใช่
เป็นเป็นกวีเป็นกวี
เออเป็น
เป็นเซอร์ไพรส์
เออ
แบบหลายๆคนที่แบบอยากมาทำอยากมาเสริมความเสริมความงามแต่ว่าเอ้ยไม่กล้าตัดสินใจ
พี่เบิร์ดเลยพี่เบิร์ด
พี่เหรอ
คือเรารู้สึกว่า
อืม
ครับ
อ่ะ
เอาล่ะ
เออขอพูดก่อนตะกี้มันแรปเข้ามา
อ่ามันน่าจะมีคำอะไรสักคำหนึ่งที่เข้ามา
เอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเอามามา
เอ่อรู้สึกว่าคำว่าแบบอ่า
กับตุล
self esteem นะครับความภูมิใจในตนเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อันนี้อันนี้ซ้อมมาที่บ้านคุณเห็น
เออ
อันนี้นั่งเปิด ChatGPT อยู่
เทรนด์เอ่อ
ครับ
wellness beauty หรือ anti aging เนี่ยมันไม่ใช่แค่เทรนด์แล้วแต่มันทุกวันนี้มันเป็นเหมือน a must
อืม
ครับเรามีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าเพื่อและยืนยาวเนี่ยเราต้องการเอ่อ embrace ความงามความแบบว่าภูมิใจอะไรต่างๆ ให้มัน build อ่า personality ด้วยครับดังนั้นเนี่ยการที่เสริมให้ตัวเองดูดีขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอ่าประสบความสำเร็จมากขึ้น เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็มั่นใจมากขึ้นเวลาเราทำอะไรก็ตามอะไรเงี้ยดังนั้นก็อยากให้คนที่มีไอเดียหรือว่าอยากเปลี่ยนลุคหรือว่าอยากแบบดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นนะครับผม
อืม
consider หรือว่าพิจารณา One Surgery and Aesthetics ของเรา
จริงครับ
ครับเออเออไม่ระหว่าง
เห็นด้วยทุกอย่าง
เออ
ระหว่างที่ฟังเราก็คลิปสคริปต์กันไปว่าเราจะเอาคำใหญ่คำไหนมาใช้ดี ก็สำหรับผมอะครับว่าเออเราเรามีเรามีสโลแกนเนาะที่ที่เราคุยกันเอาไว้แล้ว ซึ่งเอ่อจะมีคำว่า be bold ก็คือมีความกล้าครับ กล้าที่จะเดินเข้ามา แล้วก็กล้าที่จะคิดถึงการเรื่องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็มีคำว่า be confident ก็คือมีความมั่นใจฮะ และความเชื่อมั่น มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในนวัตกรรมแล้วก็ทีมแพทย์ของเรา แล้วเอ่อทุกคนมีความ uniqueness เป็นของตัวเองครับ ก็ be number one version of yourself ครับ
อืม
พอจะสู้ตุนได้ไหมฮะ
<laughs> เย้
ค่ะ
อืม
ก็
อ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตรงเลยครับ ตรงเลยครับ
อ่าฝาก One Surgery and Aesthetics นะครับ One คลินิกเวชกรรมไปด้วยนะครับ ก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยตรงพระรามสี่นะครับผม เราเป็นอาคารที่อ่าบอกเลยว่าให้อ่า touch ให้ความรู้สึกพรีเมียมเวลาเข้ามาทุกคนคือลูกค้าคนสำคัญของเรานะครับผม แล้วก็ทีมแพทย์ที่อ่า partner ของเราเนี่ยได้เฟ้นหามาเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดจบด้านเฉพาะทางนะครับผม
อืม
แล้วก็เรามีหัตถการครบวงจรรวมถึงห้องศัลยกรรมที่เห็นแล้วแบบนี่คือพรีเมียมนี่คืออ่า ประสบการณ์ที่สั่งสมมาครับผมอยากให้ทุกคน
ครับแล้ว แล้วก็ขนมอร่อยด้วยครับ
ใช
เอ่อใช
ใช่
่
อ่ะฟัง
อ๋อแล้วก็ คือจริงๆความตั้งใจของเราอะค่ะก็คืออยากให้ทุกคน happy ที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าได้รับอะไรที่คุ้มค่ามากกว่าสิ่งที่ตัวเองจ่ายไปค่ะเพราะพวกเราอย่างที่พี่มิพี่ตุลพูดว่าโอเคทุก touch point คือเราคิดมาอย่างดีแต่ว่าเราพูดกันตลอดว่าราคาคืออยากให้สมเหตุสมผลและคนเข้าถึงได้ค่ะก็อยากให้เปิดใจมาวันค่ะมาคุยกับคุณหมอก่อนก็ได้
อืม อืม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ